และความเชื่อมั่นให้กับประชาชน รวมทั้งขับเคลื่อนแผนป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ โดยมอบหมายให้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการจัดการฝึกกำหนดสถานการณ์
ผู้แทนกระทรวงกลาโหม ท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง ภูมิภาคต่างๆเราคงได้ฟังข่าวการเกิดแผ่นดินไหวในต่างประเทศ ซึ่งเป็นเราจึงต้องมีการฝึกซ้อมนะครับทุกระดับ เทศบาล และศูนย์ป้องกันบรรเทาสาธารณภัยอำเภอป้องกันบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด นะครับก็ต้องมีการฝึกซ้อมใช้เครื่องมือ รวมทั้ง ระบบบริหารจัดทางเขื่อนศรีนครินทร์เนี่ยเราเป็นเขื่อนแกงดินเหนียวพี่น้องสื่อมวลชน นะครับที่มาร่วมก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านก็มีความห่วงใยนะครับคือแน่นอน ยึด ปฏิบัติตามแผนคู่มือที่ท่านทำกันไว้นะครับไปอัปเดตแผนให้ดีนะครับทั้งคนทั้งบุคลากรทั้งเครื่องมือ ครับเมื่อแผนชัดเจนแล้วเนี่ยท่านมาซ้อมตามแผนเนี่ย แน่นอนว่ามันมีอะไรตรงนี้อยากจะฝากให้ทุกหน่วยนะครับนอกจากท่านมาอบรมซ้อมแผนแค่เกิดอัคคีภัยขอรถโฟมเนี่ย บางทียังขอผิดหน่วยเลยปรากฏว่ายังไงเบอร์ ติดต่อสื่อสารยังอัปเดตในปัจจุบันอยู่ไหมบุคลากรในการติดต่อสื่อสาร เพราะฉะนั้นท่านลองกลับไปดูแผนของทุกท่านนะครับแล้วสิ่งที่จำเป็น นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราย้ำกันในการฝึก ระดับสองที่ผ่านมาคืออุปกรณ์ผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่ไหนอย่างไรจะติดต่ออย่างไร นักบิน ก็จะใช้บริเวณ ทุกหน่วยนะเราจะผู้เข้ารับการฝึกอบรมด้วยนะครับแผ่นดินไหวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ขอบคุณครับเมื่อเกิดเหตุเราสามารถรับมือกับภัยพิบัติต่างๆได้นะครับแต่
จังหวัด อำเภอ และท้องถิ่น รวมทั้งภาคีเครือข่าย ภาคประชาชน การฝึกซ้อมบนโต๊ะ และการ
นะครับไม่เหมือน พยากรณ์ล่วงหน้าไม่ได้นะครับไม่เหมือน